กระแสไวรัล ไทยทวงคืน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร พร้อมปะทะกัมพูชา กระแสไวรัลครั้งนี้มาแรง บทบาทของกองทัพภาคที่หนึ่งไม่ได้มาเล่นๆ เมื่อกำชับชัดว่าเอาคืนแน่ ถ้ามีการขวาง และคำพูดนั้นไม่ได้ปลิวไปลอยๆ แปลงเป็นปฏิบัติการจริงที่พื้นที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ยึดคืนพื้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร ไม่ใช่แค่ตัวเลข จากข้อมูลล่าสุดพื้นที่มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร ถูกระบุว่าเป็นของไทยที่เคยถูกบุกรุก และตอนนี้อยู่ในกระบวนการคืน โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานฝั่งชายแดนไทยกัมพูชา มีการนำเครื่องจักรหนักเข้าหรือถอน รถเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่รับการสนับสนุนจากสหรัฐตามข่าวชุดก่อนหน้า พร้อมรถบูลโดเซอร์ไถโรงนาหรือโกดังของอีกฝั่งออกจากพื้นที่เพื่อเคลียร์ให้เรียบ ทหารไทยระบุอย่างไม่อ้อมค้อมว่า ถ้ามีการขวางเจอแน่ ชี้ว่าอาจมีการปะทะหากอีกฝ่ายพยายามตั้งด่านหรือต้านการเข้าพื้นที่ บทบาทการเมืองเบื้องหลัง ไม่ใช่แค่เรื่องทหาร ฝั่งกัมพูชามีเสียงวิจารณ์ว่าฮุนมาเน็ตอาจกำลังใช้ข้อเสนอ สันติภาพชายแดนเป็นกรอบการแลกกับการเสียบางพื้นที่ให้ไทย เพื่อแลกกับกระแสชาตินิยมและการเมืองภายใน คู่ขัดแย้งไทยการเมืองของฮุนมาเน็ตได้ออกมาแฉว่าย้อนกลับไป มีการขอแลกดินแดนผ่านการเจรจาที่อาจไม่โปร่งใสทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องส่งทหารไปตรึงกำลังที่ชายแดน เพื่อรักษาภาพของตัวเองในสายตาชาวกัมพูชา ส่วนของไทยนั้นก็ยืนยันว่าพื้นที่ใดที่เป็นของไทยต้องเอาคืนตามกฎหมายและข้อผูกพันทางชายแดน วิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ไทยกำลังเดินหน้าเชิงรุก การใช้เครื่องจักรหนักบวกการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ส่งสัญญาณชัดว่าไทยไม่ได้หวังแค่เจรจาอย่างเดียว แต่พร้อมปฏิบัติจริง ข้อความว่าถ้ามีการขวางเจอแน่ สะท้อนว่ามองว่ามีโอกาสปะทะและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์นั้น ฝั่งกัมพูชาต้องระมัดระวัง เพราะถ้าปล่อยให้การคืนพื้นที่ดำเนินไปโดยไร้การตอบโต้ ก็อาจเสียภาพในประเทศ ซึ่งกระแสชาตินิยมเป็นสิ่งอ่อนไหวในสถานการณ์นี้ การเมืองภายในกัมพูชากำลังถูกบีบ ให้ต้องโชว์ว่ามีบทบาทเข้มแข็ง ไม่ยอมเสียพื้นที่ให้ไทยง่ายๆ เพราะจะกลายเป็นกระแสแย่ๆในหมู่ประชาชน จุดเสี่ยงที่ต้องจับตา ถ้าการคืนพื้นที่เดินหน้าแล้ว ฝั่งกัมพูชายั่วยุด้วยการตั้งมวลชน แนวร่วม หรือส่งทหารเข้ามาใกล้แนวเขต อาจลุกลามเป็นการปะทะจริง การใช้สื่อนำเสนอเรื่องไทยรุกล้ำจากฝั่งกัมพูชา อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่การตอบโต้แบบเปิดฉาก ไทยเองต้องระวังว่าแม้จะทำถูกตามข้อกฎหมาย แต่การใช้เครื่องจักรหนักและการดำเนินการที่เด่นชัด จะถูกตีความว่าเป็นรุกมากกว่าปกป้อง สรุปท้ายคอลัมน์ การคืน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตรที่บ้านหนองจาน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทหารลุยแนวชายแดน แต่คือเกมทางภูมิรัฐศาสตร์ บวกการเมืองภายในประเทศทั้งสองฝั่ง โดยไทยกำลังย้ำจุดยืนว่า ดินแดนน่ะไม่ใช่ของเล่น และถ้าถูกขวางก็พร้อมเต็มที่ ส่วนกัมพูชากำลังแบกภาระการรักษาภาพของตัวเองให้เข้มแข็งต่อประชาชน ถ้าผู้ชมกำลังจับตา นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเข้าสู่โหมดลุกเป็นไฟหรือไม่
ศึกหนองจาน ไทยทวงคืน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร ถ้าขวางเจอแน่ เสียงเครื่องยนต์ของรถบูลโดเซอร์ดังกระหึ่มเหนือผืนดินรอยต่อไทยกัมพูชา ฝุ่นแดงปลิวขึ้นเหนือแนวชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ขณะที่กองทัพภาคที่หนึ่งเดินหน้าเคลียร์พื้นที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร ดินแดนที่ไทยยืนยันว่าของเราแน่ๆ และคำประกาศของทหารไทยในวันนั้นก็ชัดเจนเหมือนเสียงปืนที่ยังไม่ยิงออกไป ถ้าขวางเมื่อไหร่เจอแน่ ไทยเปิดเกมรุกเต็มรูปแบบ ยึดคืนให้จบไม่รอ หลังจากมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาแอบขยับแนวปลูกพืช สร้างโรงนาและตั้งที่พักลึกเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทย ทหารไทยจึงเปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบ ยึดคืน เคลียร์พื้นที่ ปลดทุ่นระเบิด นำโดยหน่วยทหารช่าง พร้อมรถเก็บกู้ระเบิดที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ เจ เอ็ม เอ ซี เดินหน้ากวาดล้างวัตถุระเบิด ผ่าพื้นที่ป่า พื้นที่น้ำ และโคลนลึกจนปลอดภัย จากนั้นรถบูลโดเซอร์รุ่น ดี ไฟว์ ก็เข้าทำงานทันที ไถราบสิ่งปลูกสร้างที่ฝั่งโน้นสร้างทับแนวเขต ในขณะที่เสียงเครื่องยนต์ยังไม่ดับดี ก็มีคำสั่งเสียงแข็งจากฝั่งไทยว่า ถ้าใครเอาทหารมาขวาง เรามีทหารไว้รอเหมือนกัน ข้อความนี้ไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือสัญญาณ ไทยไม่ได้ตั้งรับอีกต่อไป แต่เดินหน้าแบบไม่มีเบรก มิติการเมืองกัมพูชาเมื่อฮุนมาเน็ตเจอศึกสองด้าน การเคลื่อนไหวฝั่งไทยครั้งนี้ทำให้ฟากกัมพูชาต้องรีบขยับทันที เพราะในขณะที่แนวชายแดนเดือด ฝ่ายค้านในพนมเปญกลับเปิดศึกทางการเมือง กล่าวหานายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตว่า กำลังจะแลกดินแดนกับสันติภาพ ฝ่ายค้านนำโดยอุมสำอางออกมาแฉว่าการเจรจาสันติภาพกับไทยอาจแอบมีดีลยกพื้นที่บางส่วนเพื่อแลกความสงบและภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ ข้อกล่าวหานี้สร้างแรงสะเทือนหนักในพนมเปญ เพราะชาติพันธุ์นิยมเป็นสิ่งที่กัมพูชาปลูกไว้เอง เมื่อก่อนรัฐบาลเคยปั่นวาทกรรมว่าไทยแย่งดินแดนของเรา แต่วันนี้สถานการณ์กลับด้าน ไทยกำลังเอาคืนอย่างถูกต้องตามสิทธิ์ ดังนั้นฮุนมาเน็ตจึงไม่มีทางถอยได้ง่ายๆ ต้องตรึงทหารส่งกำลังประชิดแนวชายแดนเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีที่ตัวเองสร้างไว้ เขากำลังติดดักของคำพูดตัวเอง และนี่คือเกมที่ลงยังไงก็แพ้ ยุทธศาสตร์ไทยจากรับสู่รุก สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองจานไม่ได้เพียงแค่การเคลียร์พื้นที่ธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่ไทยประกาศให้โลกเห็นว่า เราจะไม่ปล่อยให้ใครรุกเข้ามาแม้แต่ตารางเมตรเดียว การใช้รถเก็บกู้ระเบิดของอเมริกาและเครื่องจักรหนักหลายคัน คือการส่งสารทางการทหารว่า พร้อมรบและพร้อมรับ ไม่ใช่เพียงการเจรจาบนโต๊ะ แต่คือการยืนยันสิทธิ์ด้วยเหล็กกล้าและความกล้า เมื่อดินแดนถูกอ้างสิทธิ์ซ้ำไปซ้ำมา เมื่อความเงียบกลายเป็นการยั่วยุ และเมื่อความอดทนกลายเป็นการเสียเปรียบ เส้นขอบเขตแดนก็พร้อมที่จะกลายเป็นเส้นเพลิงได้ทุกเมื่อ สามประเด็นร้อนที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด การปะทะทางการทหารขนาดเล็ก หากฝ่ายกัมพูชาส่งกำลังเข้ามาสกัดการคืนพื้นที่ ไทยมีแนวโน้มตอบกลับทันทีตามสิทธิป้องกันตนเอง สงครามข้อมูล สื่อกัมพูชาเริ่มเผยแพร่ข่าวว่าไทยรุกล้ำ ในขณะที่สื่อไทยยืนยันว่า ไทยทวงคืน ศึกนี้ไม่ได้อยู่ที่แค่สนามรบ แต่อยู่บนหน้าจอทุกคน แรงกดดันทางการเมือง ฮุนมาเน็ตกำลังโดนไล่ต้อนจากฝ่ายค้าน หากไม่แสดงท่าทีแข็งกร้าวก็อาจเสียอำนาจ บทสรุป เมื่อแผ่นดินไม่ใช่ของเล่น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางเมตร ฟังดูเหมือนตัวเลขธรรมดา แต่สำหรับทหารชายแดน มันคือเลือดเนื้อของชาติ มันคือพื้นที่ที่บรรพบุรุษเคยเหยียบย่ำและลูกหลานต้องรักษาไว้ วันนี้ไทยไม่ได้ขอมากเกินไป แค่ขอคืนของที่เป็นของเรา และหากใครคิดจะขวาง ก็เตรียมเจอของจริง เพราะในโลกของความมั่นคง ไม่มีคำว่าประนีประนอมกับการล้ำเส้น และในเกมของชายแดน มีแต่ผู้กล้าเท่านั้นที่จะยืนอยู่บนดินโดยไม่ต้องก้มหน้าให้ใคร นี่คือศึกหนองจาน ไทยรุก กัมพูชาระอุ สงครามอาจยังไม่เริ่ม แต่เสียงเครื่องยนต์ของรถบูลโดเซอร์ ก็คือเสียงเตือนว่า ชายแดนนี้ไม่มีใครยอมใครอีกต่อไป เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพยุทธวิธีสงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ